เพื่อนๆเขาทักกันหมดเลยว่า เอ้ยเจลไปทำอะไรมา ทำไมหน้าเรียวขึ้น ปากดูแบบอวบอิ่มมากขึ้นนะคะ
Wastelands through the highways, and on and on we'll go.
สวัสดีค่ะ เจลนะคะ วันนี้นะคะเจลจะมาพูดถึงความประทับใจหลังจากใช้บริการกับ Beproud Clinic ไป หนึ่ง เดือนนะคะ ก็มีการเติมปาก Fat เหนียง Botox นะคะ ซึ่งรอบตัวเนี่ยเพื่อนๆเขาทักกันหมดเลยว่า เอ้ยเจลไปทำอะไรมา ทำไมหน้าเรียวขึ้น ปากดูแบบอวบอิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตากล้องเนี่ยที่ถ่ายแบบกับเจลเขาก็ทักเหมือนกัน ส่วนตัวของเจลนะคะ เจลพอใจกับผลลัพธ์ครั้งนี้มากๆนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากปรับรูปหน้า หรือเกี่ยวกับการเติมปากนะคะ ก็เข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ที่ Beproud Clinic ได้เลยค่ะ